ที่ปัดน้ำฝนใช้น้ำเปล่าหรือน้ำยาดี จากที่ผมศึกษามานะครับ บางสูตรบอกว่าใช้น้ำเปล่าดี เพราะว่าจะไม่อุดตัน บางสูตรก็บอกผสมน้ำยาดี จริงแล้วไม่มีสูตรไหนถูกหรือผิดนะครับ อยู่ที่ความสะดวกเพื่อนๆมากกว่า อยากรู้ไหมครับว่าผสมกับไม่ผสมเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันแรกนะครับ คือการใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเนี่ยก็เหมาะสำหรับที่กระจกที่ไม่ได้มีเปิดคราบอะไรมากนะครับ หรือไม่มีคราบอะไรฝังแน่นนะครับ น้ำเปล่าเนี่ยก็ควรจะมีเป็นน้ำที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็สะอาดเพื่อป้องกันการตกตะกอนแล้วก็ทำให้หัวฉีดอุดตัน ที่สองนะครับน้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างกระจกนะครับสำหรับกระจกที่มีคราบฝังแน่นนะครับ ล้างให้ออกหมดจดนะครับ ก็ช่วยลดภาระของตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ ช่วยยืดอายุยางปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างกระจกกับยางปัดน้ำฝนครับท้ายนี้นะครับ เราอย่าลืมเช็คสภาพยางปัดน้ำฝนนะครับ แล้วปริมาณน้ำที่อยู่ในตัวกระบอกปัดน้ำฝนนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับบ๊ายบายที่ปัดน้ำฝนใช้